อาหารมื้อสุดท้ายของเจ้าลูกหมาน้ำแข็งอายุ หมื่นสี่พัน ปี หลังการขุดพบมัมมี่ลูกสุนัขวัย สามถึงเก้า เดือนในชั้นดินเยือกแข็งหรือเพอร์มาฟรอสต์ที่เมืองทูมัสในเขตไซบีเรียเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยทีมนักวิจัยก็ยังไม่สามารถระบุสายพันธุ์หรือสปีชีส์ของมันได้ จากผลการตรวจ ดี เอ็น เอ และผ่าพิสูจน์ก็พบว่ามีเศษขนและหนังของแรดขนยาวที่สูญพันธุ์ไปแล้วอยู่ในกระเพาะของมันจากการค้นพบนี้จึงเป็นหลักฐานยืนยันว่าอาหารมื้อสุดท้ายของมัมมี่ลูกสุนัขที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อ หมื่นสี่พัน ปีที่แล้ว คือแรดขนยาวที่สูญพันธุ์ไปในช่วงปลายของยุคน้ำแข็งเมื่อกว่าหมื่นปีที่แล้ว โดยมันอาจได้รับการแบ่งปันจากในฝูง หรืออาจบังเอิญไปพบซากแรดที่ตายแล้วพอดี หรือไม่ก็อาจได้รับจากมนุษย์ยุคน้ำแข็งที่เลี้ยงมัน ซึ่งแน่นอนว่าทีมวิจัยยังต้องศึกษาค้นคว้าในประเด็นนี้กันต่อไป